เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Luckin Coins เติมได้ 2 ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ จดทะเบียนการค้าถูกต้องไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า 5 ปี รับส่วนลดทันทีเติมวันนี้กับ Luckin Coins
สวัสดีมากครับกับสวัสดี FC ทุกคนเช่นเคยกันด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะทุกคนก็เป็นในส่วนของบูกาโย Saka ร่างนี้นะครับ102นะทุกคนใช้ในส่วนของโค้ดชาบี้นะครับผม ก็ เป็นตัวที่เรียกได้ว่าโอ้โหดีที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับร่างของบูกาโย Saka นะครับผม ก็เป็นตัวที่มีค่าพลังเนี่ยค่อนข้างที่จะสมดุลทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการยิงนะครับผม speed นะครับผมถือว่าดีเลย balance แต่ว่า stamina เนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับอยู่ที่82 86นะครับทุกคนก็พอใช้ได้นะครับ skill ที่ติดมาเนี่ยถือว่าครบๆเลยนะครับพวก skill หลบหลีกนะครับผม master turn นะครับผม ก็เป็นตัวที่ครบเครื่องอยู่แล้วนะครับผมสำหรับ Saka แต่ว่ามาดูว่าร่างนี้จะเป็นยังไงนะครับเมื่อลงเล่นในจริงๆนะครับเป็นตัวที่ค่อนข้างน่าจะ ใช้ speed ลากเลื้อยได้ดีนะครับผมสำหรับ Saka ร่างนี้นะครับผมเดี๋ยววันนี้มาดูว่า Saka จะทำคะแนนได้เท่าไหร่นะครับผมในแมตช์นี้นะทุกคนมา เริ่มเกมมาครับออกบอลมาทางวันวิด Saka ครับ ก็ที่น่าจะรีวิวในส่วนของ การแบบ เอาตามความจริงนะครับผมไม่เน้นอวยจนเกินไปนะทุกคนก็เอาตามความจริงว่าเขาเล่นเป็นยังไงนะครับลักษณะการเล่น การวิ่งนะครับหรือว่าการหาช่องเนี่ยเขาอยู่ในลักษณะที่ เป็นประมาณไหนนะครับผมมาดูกันที่จังหวะนี้ครับ Saka ลงมาบีบบอลเองเลยครับจังหวะนี้ Saka จี้ขึ้นมาครับด้วยความเร็วครับแล้วตัดเข้าในมาจังหวะนี้จ่ายติดนิดนึงครับ มาใหม่ครับมาเกเรเล่ให้ออกมาครับมาที่ริมเส้นนะครับ Saka ใช้ speed หนีมาครับจังหวะนี้แต่ยังไม่ผ่านกอตากุต้าครับเรียกได้ว่า ก็อาจจะมีบางจังหวะนะครับที่เขาก็ อาจจะฉีกหนีได้นะครับแต่ว่า มันก็ไม่ใช่ทุกจังหวะนะครับที่ Saka จะฉีกได้ตลอดนะครับผม มันมีความเร็วก็จริงนะครับแต่ว่าถ้าไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ดีหรือว่า พื้นที่ที่เหมาะสมเนี่ยเขาก็ไม่ได้ฉีกได้ตลอดนะทุกคน มันจะเป็นในลักษณะที่เรียกได้ว่าก็ต้องมีจังหวะที่ดีด้วยนะครับผมมีตำแหน่งที่ยืนเนี่ยอยู่ในพื้นที่ที่โอเคนะผมในการขึ้นเกมของเขาเขาถึงจะฉีกได้นะครับจังหวะนี้ยกให้มาแต่ว่าล้ำหน้าไปแล้วครับสำหรับ Saka มาดูกันที่จังหวะนี้ครับให้ออกมา Saka ไปแล้วครับดูครับความเร็วของเขานี่ครับมีพื้นที่นะครับผมแล้วจังหวะนี้ โดนกระแทกเลยครับ แล้วก็เรียกจุดโทษให้กับทีมได้เลยครับจังหวะนี้ จากบูกาโย Saka ครับตามไม่ทันจริงๆครับสำหรับกอตากุต้าจังหวะนี้ครับ แล้ว Saka เนี่ยก็ยิงฝั่งนี้ครับเรียบร้อยเลยครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นปีกไว้คอยปั่นป่วนกองหลังของคู่แข่งได้ค่อนข้างดีเลยนะทุกคน พี่เจมมองว่าแบบนี้ครับถ้าใครไม่มีปีกเนี่ยแนะนำว่าเอา Saka ไปเล่นเนี่ยถือว่าโหดเลยนะครับผมและจังหวะนี้ได้จบแล้วครับ แพ็คนี้เนี่ยผมสำหรับแพ็คเขียวเนี่ยที่มาในรอบนี้เนี่ยผมก็มี 2 ตัวที่น่าเล่นเนี่ยผมก็จะเป็นเรวานนะครับผมตัน 101นะครับผมแต่ว่า Saka ร่างนี้เนี่ยตัน1 102 เลยนะครับเป็นร่างที่ดีที่สุดของ Saka ที่เคยมีมาก็ว่าได้นะสำหรับร่างนี้นะครับ overall เนี่ยสูงสุดแล้วนะครับเรียกได้ว่าเป็นเหมือนร่าง big time ของ Saka ในร่างเขียวเลยนะครับผม ร่างนี้เป็นร่างที่กระชากเรื่อยๆได้ดีนะผมนะดูการเติมของ Saka ครับ speed ความเร็วเนี่ยคือไม่เป็น2รองใครอยู่แล้วครับแล้วจังหวะนี้ ตัดมา มันไม่มีมุมแล้วครับแต่ว่าเขายังไปได้นะครับด้วย speed อันจัดจ้านของเขาครับแล้วการเลี้ยงบอลเนี่ยถือว่าโอเคเลยเนี่ยผมเลี้ยงไปเลี้ยงมาได้ดีเลยนะครับนี่ครับปล่อย speed เนี่ยคือไปได้แบบพลิ้วๆเลยครับและจังหวะนี้ตอกส้นกลับมาเมสซี่ก็ยังไม่มีที่ไปเลยครับจังหวะนี้ Saka ร่างนี้ถ้าให้คะแนนเนี่ยผมจะให้ไปที่8เต็ม10ละกันเนี่ยผมยังไม่ถึง10นะทุกคนเพราะว่า ปีกของชิแนลเนี่ยต้อง เรียกได้ว่าปั่นคมกว่านี้นิดหนึ่งนะครับแต่ว่า Saka เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับแต่อาจจะไม่ได้คมมากนะครับ ก็อยู่ในระดับกลางๆที่สามารถที่จะใช้ได้นะครับร่างนี้เป็นร่างที่ปั่นดีมากๆนะครับผมกว่าร่างที่ผ่านมานะครับผม มาที่จังหวะนี้ครับให้ออกมาครับ Saka จี้เข้าในเลยครับแล้วจังหวะนี้ได้ปั่นเลยครับแต่ว่าก็ยังไม่ผ่านนะทุกคนมันยังโค้งไม่พอนะครับถ้าใครชอบแบบเป็นสายโค้งแบบโค้งจริงๆอ่ะพี่จูเนียร์ก็อาจจะมองเป็นเมสซี่เป็นตัวเลือกที่ดีกว่านะครับถ้ายืนฝั่งขวานะครับผมแต่ว่าจังหวะนี้ครับให้ Saka เข้ามาครับนี่จังหวะนี้ยังไม่ผ่านดูมินิเก้เลยครับไม่รู้มาแต่ไหนครับมากันได้เฉยเลย แล้วให้ออกมาครับดู speed ของ Saka ครับไปแล้วครับไปแล้วจีเข้าในแล้ว stunning เกือบ เต็มหลอดแล้วครับจังหวะนี้ก็ได้ยิงอยู่นะทุกคนแต่ก็ยังไม่คมพอครับจังหวะนี้ แล้วให้ออกมาครับจังหวะนี้ ยังไม่ดีพอเลยครับ มาใหม่ครับหาที่เอโต้ครับเอโต้ตัดในให้เลยครับถวายพานมาแล้ว Saka เข้าซ้ายก็เรียบร้อยครับลูกนี้ ไม่รอดครับก็ถือว่าเป็นอีกตัวที่สามารถรับจบได้ในส่วนของการยิงนี่ครับผมไม่ว่าจะตัดเข้ามาข้างในนะครับหรือว่าเป็นปีกไว้คอยเปิดนะครับผมเปิดบอลก็ได้นะร่างนี้นะครับหรือจะตัดเข้ามาใกล้ๆในกรอบเขตโทษแล้วก็ค่อยตัดยิงก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับ Saka ร่างนี้เป็นร่างที่เล่นได้ทั้งแบ็คนะครับผม แบ็คซ้ายเขาก็เล่นได้นะทุกคนแล้วก็วิงแบ็คนะครับผม ต่ำซ้ายขวาได้หมดเลยนะครับผมเป็นร่างที่ครบรถนะครับผมสำหรับร่างนี้เพื่อนๆถ้าคนไหนเปิดได้ก็ลองรีวิวด้วยละกันนะครับว่าเล่นแล้วเป็นยังไงนะครับนี่จังหวะตัดปั่นนะผมแต่ว่าลูกปั่นเนี่ยยังไม่ค่อยเข้าตาเท่าไหร่นะครับสำหรับพี่แนวนะทุกคน ก็อาจจะไม่ได้มีจังหวะที่แบบโล่งจริงๆอ่ะคือเขาก็ยิงยากเหมือนกันนะครับผม แต่ว่าถ้าได้มีจังหวะที่แบบโล่งๆได้เอียงใส่เนี่ยก็ไม่รอดเหมือนกันนะทุกคนก็ไม่เหลือแหละนะครับ Saka ร่างนี้ก็ถือว่าประมาณนี้นะทุกคนเล่นดีใช้ได้อยู่นะครับทุกคนแจ่มๆเลยนี่ครับผมตามล่าเนี่ย ไม่เสียดายทองนะถ้าได้มานะทุกคน ก็ไปเปิดไปลุ้นกันเอาแล้วกันนะครับถ้าใครอยากได้ร่างนี้ก็เป็นอีกร่างหนึ่งที่เทียบเท่ากับไอ้พวก Big Time Show Time เลยนะครับผม ยังไงก็ไปเล่นกันดูแล้วกันนะครับสำหรับ Saka ร่างนี้ก็พี่แนวขอรีวิวไว้เพียงเท่านี้กันครับดีอยู่นะครับทุกคนโอเคครับ หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด SUBSCRIBE เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม